แล้วก็มีประธานภรรยาหลายท่านไม่ใช่ด้วยด้วย ความอยากหรือความต้องการของดาวิดแต่พระเจ้าทรงจัดเตรียมภรรยาหลายท่านด้วยดูแล กษัตริย์ดาวิด แต่มีเรื่องหนึ่งที่กษัตริย์ดาวิดทำผิดก็คือ ไป เอาภรรยาของเขา มาเป็นภรรยาของตนนะครับ ภาพนี้คือให้เห็นว่าคือ กษัตริย์ ดาวิดกำลังฟังอยู่นาธาน นาธานมาเตือนนะครับมาเตือนกษัตริย์ดาวิดว่าพูดถึงเรื่องแกะนะครับแกะนี่คือหมายความภรรยา เขาอุปมาบอกว่ากษัตริย์ดาวิดมี มีฝูงแกะมากมายแล้วมีภรรยาหลายท่านแล้วทำไมต้องไปแย่งของเขาอีกนะครับภาพต่อไปนะครับภาพต่อไป นี่ สมัยก่อนผู้เผยพระวจนะสามารถตักเตือนกษัตริย์ได้นะ กษัตริย์ก็ต้องต้องฟังนะครับ ทำให้เราสคิดขึ้นมาได้ว่าเนี่ยเราในคริสตจักรก็เหมือนกันต้องมีผู้ที่กล้า ตักเตือนผู้รับใช้ ตักเตือนศิษยาภิบาลเมื่อ ศิษยาภิบาลหรืออาจารย์หรือว่าคนใดคนหนึ่งแล้วแกนนำคนหนึ่งทำผิดนะครับถ้าไม่มีการตักเตือน ร้ายแรงมากเหตุการณ์ที่ตามมาร้ายแรงมากนี่คือกษัตริย์ ดาวิดที่กำลังฟังนะผู้เผยพระวจนะนาธานว่า พูดถึงเรื่องที่เขาทำอยู่นะครับเอาภาพต่อไปนะครับอุปมาอันนั้นคืออุปมาเหมือนกับแกะนะ แกะของ <coughs> ชาว ชาวฮิตไทเนี่ยมีแค่ภรรยาคนเดียวแต่กษัตริย์ดาวิดยัง ยัง ตามตามตัวเองนะครับครับเราจะอ่านเป็นฉบับของเราจะดีกว่านะครับอ่านให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับ เอาภาพนี้ดีกว่าเนาะภาพที่หนึ่ง ครับเราซื้ออ่านอีกครั้งหนึ่งให้ฟังนะครับ สองซามูเอลบทที่สิบสองข้อที่เก้าถึงสิบสี่นะครับเหตุใดเจ้าจึง เหยียดหยามของของเราแตกต่างกันนิดนึงนะครับพระวจนะขององค์พระผู้เป็นเจ้าโดยทำสิ่งชั่วในสายพระเนตรของพระเจ้า เจ้าอาศัยดาบ ฟังดีนะครับ เจ้าอาศัยดาบของชาวอาโมนแสดงว่ากษัตริย์ดาวิดไม่ใช่ สังหารด้วยมือของเราเอง เขาให้คนอื่นทำซึ่ง อันตรายมากเลยครับพี่น้องนะครับ ไม่ใช่ฆ่าโดยตรงคือ ใช้ ให้รับใช้ผู้ผู้อื่นมาฆ่าอีกคนหนึ่งนะครับ ชาวอาโมนสังหารอูริยาชาว ชาวฮิตไทและยึดยึดภรรยาของเขามา ฉะนั้นบัดนี้ดาบจะไม่พละไปจากองค์วงวานของเจ้าเพราะ เจ้าลบหลู่ดูหมิ่น เหยียดหยามเราโดย แย่งชิงภรรยาอูริยาชาวฮิตไท มาเป็นของเจ้า พี่น้องครับเรามีประสบการณ์เนาะ <coughs> เล่าให้ฟัง เท่าที่เราเคยเห็นมาเนี่ยถ้าเรื่องที่ผู้ชายนะครับผู้ชาย เรื่องผู้ชายนะครับ ไม่เกี่ยวกับผู้หญิงเนาะ เรื่องที่หนักที่สุดก็คือไปมีปัญหากับไปเอาภรรยาคนอื่นมาเป็น เป็น ภรรยาของตัวเองก็คือผิดผิดประเวณีนั่นแหละนะ ยิ่งถ้าไปฆ่าสามีเขาอีกนะครับ เราก็ทุกคนก็รู้อยู่ สิ่งที่เกิดขึ้นตามมาก็คือ น่ากลัวมากเราซื้อก็ไม่ต้องพูดมากเนาะ น้องๆทุกคนพี่น้องทุกคนก็เคยอ่านแล้วนะครับ ข้อที่สิบเอ็ดนะครับองค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสดังนี้ว่าเราจะให้คนในครัวเรือนของเจ้าเองนำหายนะมาสู่เจ้าเราจะยกภรรยาของเจ้าให้ชายอื่นซึ่งใกล้ชิดเจ้าต่อหน้าต่อตาเจ้า และเขาจะหลับนอนกับภรรยาของเจ้าต่อ ต่อต่อ กลางตอนกลางวันเซ็กเซ็ก ซึ่งมันแต่งกันนิดนึงครับสุภาพฉบับนี้ดีกว่า ครับ เจ้าทำในสิ่งทำเจ้าทำในสิ่ง เจ้าทำในโทษทีเจ้าทำในที่ลับ แต่เราจะให้เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในที่แจ้งต่อหน้าอิสราเอลทั้งปวง นะครับ ข้อที่สิบสามนะครับ ดาวิด ดาวิด ตรัสว่าตรัสตรัสกับนาธานว่าเราได้ทำบาปต่อ องค์พระผู้เป็นเจ้าแล้วนาธานจึงทูลว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าทรง ลบ ล้างบาปให้ฝ่าพระบาทฝ่าพระบาทจะไม่ตาย พี่น้องครับหมายความว่าอะไรครับจริงๆอ่ะดาวิดดาวิดต้องตาย แต่ตรงนี้เขียนไว้ว่าคือคือฉบับเก้าหนึ่งหนึ่งเนาะเขียนไว้อย่างนี้ว่า <coughs> ดาวิดไม่ต้องตาย แต่ว่าไม่ได้หมายความว่าต้องพ้นพ้นโทษนะครับสุดท้ายพี่น้องก็อ่านพระคัมภีร์ก็รู้อยู่ นะครับลูกสาวตัวเองข่มขืน ลูกชายตัวเองก็ไล่ฆ่าอับซาโลมอับซาโลมไล่ฆ่าพ่อ แย่งชิงอำนาจนะครับ เพราะมาจาก มาจากการผิดศีลผิดประเวณี เอาเมียเขาเป็นภรรยาของตนเอง เรื่องนี้เราซื้ออยากจะเตือนเนาะเตือนนะครับแน่นอนครับในในพี่น้องของเราไม่ไม่มีแต่มีคนหนึ่งเราซื้อไม่เอ่ยชื่อพี่น้องก็รู้อยู่ เอาภรรยาของเขาเป็นเป็นภรรยาของตนทั้งที่รู้ว่าเขามีสามีแล้ว สุดท้ายเป็นไงครับ แต่เราอธิษฐานเราจะไม่เอ่ยชื่อแต่พี่น้องก็ทราบอยู่ ให้เขากลับใจนะครับ แต่ข้อที่สิบสี่นะครับแต่ฝ่าฝ่าพระบาททรงทำเช่นนี้เป็นเหตุให้ศัตรูขององค์พระผู้เป็นเจ้า เย้ย เย้ยหยันอย่างมาก โอรสที่เกิดมา จะสิ้นชีวิต เราซื้อทุกครั้งอ่านอ่านอ่านฉบับนี้นะคือสอง สองซามูเอล บทที่สิบสองข้อที่เก้าถึงข้อที่สิบสี่รู้สึกว่า ตัวเองก็รู้สึกว่า น่ากลัวมากเลย บาปอื่นนะยังพอไปได้แต่บาปนี้เห็นไหม อับซาโลม เมื่อจะแย่งชิงบัลลังก์ของพ่อ สร้างสร้างกองทัพขึ้นมานะก็ต่อสู้กับพ่อสุดท้ายเห็นไหมครับ แล้วก็ลูกชายลูกสาวของตนเองลูกชายของตนเองเป็นยังไง เพราะฉะนั้นเราเรื่องนี้คือสำหรับผู้ชายนะผู้ชายต้องระวังมากๆเลย ผู้หญิงก็เหมือนกันต้องระวังด้วยนะเพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์อย่างที่ดาวิดกษัตริย์ดาวิดที่เผชิญนะครับ ครับเราเราจะมาเราจะอธิบายนิดนึงนะครับ ทำไมดาวิดทำอย่างนี้ เราต้องเราต้องเราต้องศึกษาเราต้อง ตีความก่อนเนาะทำไมดาวิดทำแล้วก่อนหน้านั้นทำไมดาวิดไม่ทำทั้งทั้งที่ว่าดาวิดเป็นกษัตริย์นะ นี่ทำให้เราคิดขึ้นว่าคริสตจักรของเราเวลาเวลา ร่วมทุกข์ร่วมสุขอะอย่างอย่างทุกวันนี้เราขัด งบประมาณ เราไม่ค่อยมีเงิน งบประมาณก็ไม่ค่อยพอพี่น้องร่วมทุกข์ร่วมสุขกัน รักกันจริงจัง จะไม่ค่อยประมาท แต่เมื่อไหร่เราจะมีความเชื่อพระเจ้าก็ทดสอบเราเมื่อไหร่เราถ้ามีเงินมีทองสบายเหมือนกับคริสตจักรที่สิงคโปร์นะครับ ยกตัวอย่าง แรกๆก็ ลำบากมากไม่มีเงินไม่มีทองเนาะก็พี่น้องทุกคน ซื่อสัตย์กันถวายเงินทองบัญชีทุกอย่างชัดเจนและโปร่งใสแต่สักพักหนึ่งเมื่อรวยคริสตจักรรวยมีเงินก็แกนนำคืออาจารย์ทำผิดเอาเงินแอบแอบเอาเงินเอาเงินออกจากบัญชีเพื่อมาให้ภรรยา แล้วก็สุดท้ายก็ให้ภรรยาไป ทำอัลบั้มเป็นนักร้องสุดท้าย สิ่งที่ปิดเห็นไหมพระเจ้าบอกว่าสิ่งที่เจ้าทำอะไรลับๆพระเจ้าจะเปิดเผยสุดท้ายก็สมาชิกก็รู้ <coughs> หลายสิบล้านสุดท้ายคริสตจักรก็ ถูกสั่งปิดนะครับแล้วก็อาจารย์ก็เข้าคุกเนื่องจากว่าเขามีกรรมกรรมการที่ต้องตรวจสอบบัญชีคุณไม่สามารถ ข้ามคณะกรรมการแล้วก็เอาเงินนี้เข้ามาออกมามาใช้ส่วนตัวไม่ได้นะครับอันนี้คือเป็นตัวอย่างนะครับเกี่ยวกับการเรื่องผู้หญิงผู้ชายเนาะก็คือเราซื้อก็มีภาระใจนะคือวันแบ่งปันให้เราระวังนะ ในคริสตจักรมีสองเรื่องนะครับหนึ่งคือเรื่องเงินสองคือเรื่องผู้หญิงผู้ชาย กษัตริย์ดาวิดเตือนเราแล้วเป็นตัวอย่างที่ให้เราระมัดระวังนะครับ แล้วก็ช่วงที่เดวิดกษัตริย์ดาวิดทำก็เพราะว่าช่วงที่สบายนั่นแหละ อยู่บนดาดฟ้า สบายแล้วไงไม่ต้องไปออกศึกไม่ต้องไปสงคราม มีผู้รับใช้ไปไปรบไปสู้ไปรบยึดยึดดินแดนยึดยึดครองดินแดนของเขาตัวเองสบายอยู่ดาดฟ้ามองเห็นอยู่ๆก็มองเห็นผู้หญิงอาบน้ำแก้ผ้าเรียบร้อย แล้วก็ไปสั่งเขานะสั่งนะครับอันนี้คือจุดจุดที่ แค่จุดเดียวที่กษัตริย์ดาวิดทำผิดนะนอกนั้นดีหมดนะฮะมีจุดนี้จุดเดียว ก็รายละเอียดมันเราไม่ต้องไปพูดเนาะทุกคนก็ทราบอยู่นะฮะ แล้วก็ ผิดตรงที่ตรงไหนรู้ไหมพี่น้องคือผิดแล้วผิดอีก หมายความรู้อยู่แล้วเขามีสามีแล้วแล้วสั่งผู้รับใช้ไปพาเขามาอีกเสร็จแล้วก็ผู้หญิงนั้นตั้งครรภ์ตัวเขาเองยังไม่กลับใจอีกแถมอยากจะส่ง สามีของเขาไปรบที่กองหน้าเพื่อสามีของเขา นี่แหละนี่แหละทำให้พระเจ้าไม่ทรงพอพระทัยอย่างยิ่งเลยจริงๆกษัตริย์ดาวิดต้องตายเลยนะในยุคนั้นเนาะแต่ว่าพระเจ้าบอกว่า ลบพระเจ้าทรงลบล้างบาปของฝ่าพระบาทนะครับ นี่แหละทำให้เราสคิดขึ้นมาว่าทำไมพี่น้องครับเราต้องกลับใจและสารภาพบาปเราสคิดในใจว่าถ้าสมมติเรา เรารู้ทันทีรู้ทันนะฮะโอ้ไม่ใช่แล้ว เราเราทำผิดแล้ว เราไปแย่งภรรยาเขามาเนาะอย่างที่ในภาพเมื่อกี้ใช่ไหมฮะเรามีเยอะแล้วภรรยาเป็น หลายๆท่านแล้วทำไมเป็นแย่งของเขาอีกถ้าทันทีกลับใจแล้วไม่ปิดบัง ไม่น่าจะถึงขนาดนี้นะลูกสาวเขาเป็นยังไงลูกสาวคือ ถูกข่มขืนเนาะ ลูกชายก็ ไล่ฆ่านะอับซาโลมไล่ฆ่าดาวิดทุกคนก็รู้อยู่ ดาวิดกษัตริย์ดาวิดร้องให้หนีพากองทัพหนีออกจากวัง อับซาโลมยืดกลับมายืดนะแล้วก็สมัยก่อน ผู้ชายสามารถมีเมียหลายคนเนาะก็ยึดทั้งเมียทุกอย่างมันคือหายนะ ชิบหายอ่ะเนาะ คือเพราะฉะนั้นคือแต่ขอบคุณพระเจ้านะครับไอ้นี่คือพระคัมภีร์เก่าทำให้สอนสอนให้เราว่าคือยิ่งถ้าผู้ชายนะครับเป็นผู้รับใช้ต้องระมัดระวังมากๆเลยช่วงที่เราสบายนั่นแหละ แต่เรื่องผู้หญิงเรื่องการเงินเรื่องเงินนี่แหละจะทำร้ายเรา เป็นเรื่องที่มา ทำลายอนาคตของของผู้ประกาศผู้รับใช้อาจารย์ทุกคนนะครับ และสำคัญที่สุดก็คือตรงนี้กษัตริย์ดาวิดไม่ต้องให้คนอื่นมาเตือนตัวเองไม่รู้ทั้งๆที่ว่าเขารู้ ต้องให้เขามาเตือน ให้นาธานมาเตือน เป็นไปได้เหรอกษัตริย์ดาวิดไม่รู้รู้ แต่แกล้งไม่รู้อันนี้แหละทำให้ บาปยิ่งหนักเข้าไปอีกนะครับแล้วก็ขอบคุณพระเจ้านะทุกวันนี้เราไม่ต้องแล้วเรามีพระเยซูคริสต์นะทำไมเราต้อง ในพระคัมภีร์ใหม่บอกว่าเจ้าทั้งหลายอย่าประมาทต้องอธิษฐานสม่ำเสมอ เราสคิดในใจนะตอนที่กษัตริย์ดาวิดอยู่ดาดฟ้านะฮะ แค่ตามองแค่ปิ๊บแป๊บเดียวเอง ในเสี้ยววินาทีนั่นคือซาตานเข้าไปแล้ว อ้าวเราเป็นกษัตริย์นี่ เรามีอำนาจนี่เราจะเอาคนไหนเป็นภรรยาก็เราก็สามารถเอาได้นี่ เช่นเดียวกันโอ้เราเหมือนกับคนที่กินเราไม่เป็นไรหรอก อันนี้ครั้งสุดท้ายนะครับอย่างที่พี่น้องกมเก้าเนาะไม่เป็นไรเราเราพอควบคุมได้ละ เราไปเอาแก้วสุดท้ายละแก้วสุดท้ายแก้วสุดท้ายไปชนแก้วกับเพื่อนนั่งลงไปพังล้ม เช่นกันคนที่ติดยาคงไม่เป็นไรนั่งครั้งเดียวเอง สุดท้ายก็คนที่บอกว่าครั้งเดียวครั้งเดียวนี่แหละก็ติดยาติดบุหรี่ติดเหล้าติดผู้หญิงนะครับการพนันก็เหมือนกันเนาะ อ่าเราซื้อจำได้นะครับเล่นการพนันมีคนหนึ่งเขาบอกเราซื้อเราซื้อรู้ไหม ผมใช้แค่ห้าร้อยบาท ผมได้ห้าหมื่น ต้นทุนหนูเนี่ยได้แค่ห้าร้อยบาท พี่น้องก็รู้จักผู้หญิงคนนี้ เขาบอกผมแค่ลงทุนแค่ห้าร้อยบาทผมได้มาห้าหมื่น ผมเชื่อว่าดวงผมต้องคืนมาวันนั้นวันนั้นต้องมาถึงมาอีกต้องมากลับมาอีก เลยเขาเล่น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  ยืมเงินยืมเงินยืมเงินนี่แหละ บาปที่ ซาตานมายิงเข้าไปในสมองในหัวของเราก็คือ ช่วงที่บนดาดฟ้ามองเห็นผู้หญิงคนนั้นตั้งแต่วันนาทีนั้นคือ ชิบหายเลย ซึ่งน่ากลัวมาก ไม่เเราซึ่งไม่อยากให้มีเกิดขึ้นนะครับ พี่น้องก็สำคัญที่สุดก็คืออะไรครับ หลังจากพ่อทำผิดอับซาโลมลูกสาวหลายต่อหลายคน ต้องตาม สิ่งที่พ่อทำไป ลูกสาวถูก ทำลายร่างกาย แล้วก็ลูกชายก็ จะเป็นใหญ่ ฆ่าไล่ตามพ่อฆ่าพ่อนะ แล้วก็ สุดท้ายก็คือ